สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะพามาชมนะคะ น้องเป็ดนางเอกของช่องค่ะ น้องเป็ดบินด้วยวันนี้บินโชว์ นี่นี่นี่น้องเป็ดหลายตัวเลยนะคะ น้องเป็ดบินโชว์ค่ะ น้องเป็ดบินโชว์เมื่อกี้นี้เขาเห็นเราเขาก็บินมาวันนี้จะเอาขนมปังมาให้เขาค่ะ โหบินโชว์ด้วย เก่งมากเลย นางเอกของเราเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาขนมปังมาให้ โหเก่งเก่งเก่งนางเอกนะคะเนี่ย ถ้าใครเคยชมคลิปช็อตก็จะเห็นแล้วค่ะ ว่าเขาเขาชอบบินเก่งมาก ฮัลโหล ขอบคุณมากๆนะคะที่บินโชว์วันนี้ ขนมปังไปไหนเนาะ เดี๋ยวก่อนนะคะ เดี๋ยวก่อนนะคะ หาขนมปังไม่เจอค่ะ เดี๋ยวก่อนแป๊บหนึ่ง เอาขนมปังไปทิ้งไว้ไหนเนาะ โอ้ขนมปังอยู่นี่ มานี่ลูกมานี่มานี่มานี่ขอบคุณนะคะมา มาทำความรู้จักกับฉันโอ้ย ค่อยๆลูกค่อยๆ สงสัยจะหิวมากเลยงับมือเลย นี่ค่ะนี่นี่นี่ หิวมากใช่ไหม หิวมากใช่ไหมถึงขนาด บินมาเลย เขาเก่งนะคะเนี่ยน่าสงสารมากเขาเพิ่งเสียลูกไปเพราะว่านกนางนวลกินหมดเลย สงสารมาก กินเลยค่ะลูกกินเลย ขอบคุณมากๆนะคะ ที่บิน บินโชว์ให้พี่ๆน้องๆชม เนี่ยค่ะเขาอยู่แบบนี้นะคะเนี่ย เวลาเห็นเราเขาก็บินมา เห็นเราเขาก็บินมาค่ะ หุ่นในน้ำก็มีนกกับเป็ดอยู่ด้วยกันได้ค่ะ เวลาหน้าหนาวก็หาอาหารยากหน่อย แต่อันนี้จะเป็นนางเอกประจำช่อง ชอบบินโชว์ ใครดูคลิปช็อตก็จะเห็นค่ะ บินเก่ง ออกลูกมาสิบกว่าตัว นกนางนวลกินหมดเลย สงสารมากค่ะ อ่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ พี่ๆเพื่อนๆที่มารับชม ขอบคุณพลังเงียบแล้วก็ทุกท่านที่คอมเมนต์ก็ดีไม่ได้คอมเมนต์ก็ดีขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุข สุขภาพแข็งแรงนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะชมบรรยากาศ บรรยากาศก็จะอยู่อย่างนี้ค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ